สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่ติดตามช่องทักนาแซงทุกคนนะครับ วันนี้พี่ทักนาแซงจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ การซื้อตัวนี้เนาะ Apple Watch นะครับ ครั้งแรกนะครับ Ultra 2 นะครับ ก็คือ เราตั้งใจจะซื้อมาเพื่อที่จะมาออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายเนาะใช้ หลักๆก็คือออกกำลังกายฟังเพลงนะครับ แล้วก็ โทรเข้าโทรออกเนาะซึ่งถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยเราไม่ซื้อนะครับ ถ้าเป็นพวกที่โทรเข้าโทรออกไม่ได้เนาะ แล้วตัวนี้จะเป็นแบบ cellular นะครับ ตัวนี้ซื้อมา แล้วก็มันจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Double Tap นะครับ อันนี้เราซื้อมาที่เราเพราะเราชอบอยู่แล้วนะครับ เราใช้ปกติเราใช้ iPhone อยู่แล้วเนาะโทรศัพท์ iPad นะครับใช้ตั้งแต่ iPad mini 2 นะครับ ทุกวันนี้ก็ยังเปิดเพลงฟังอยู่เนาะแล้วก็ iPad ของน้องไทม์นะครับของลูกชายก็คือ iPad Gen 9 นะครับ แล้วก็โทรศัพท์ที่เราถ่ายวิดีโออยู่นี้ก็คือ iPhone 12 เนาะ iPhone 4 iPhone 5 iPhone 6 iPhone 8 ที่เราใช้มาเราก็คือพูดง่ายๆก็คือเราคือครอบครัวของ Apple นะครับ เราชอบ เพราะว่ามันทนจริงๆนะครับ มันทนทานด้วย มันไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ อันนี้ก็คือตัว Ultra 2 นะครับ ตัว Ultra 2 เนาะ สายจะเป็นแบบนี้นะครับ เอาพายตัวนี้เนาะ แล้วก็ผม ใส่มาตั้งแต่วันแรก พอวันที่ 2 ก็มีปัญหาตรง Double Tap นะครับ แต่ว่าอย่างอื่นใช้งานได้ปกตินะครับ ก็มีการโหลดพวกฟังเพลงพวก Watch Tube นะครับ มาไว้แล้วก็เราใส่ก็สวยงามนะครับ แต่ตอนนี้เครื่องไม่อยู่นะครับ เครื่องไปฝากไว้ที่ iCare นะครับ ก็คือ เจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่าถ้าเรา มันมีปัญหาตรง Double Tap ตรงจีบๆเนาะซึ่งฟีเจอร์นี้มันก็ยังใหม่อยู่เนาะเราก็รับได้นะครับ ซึ่งอาจ จะกังวลนิดหน่อย แต่ว่าก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เขาน่าจะมีเขาบอกว่าถ้าเช็คให้แล้วมันใช้ไม่ได้เขาก็จะเปลี่ยนตัวเครื่องให้ใหม่นะครับ แต่สายหรือว่าตัวอย่างอื่นก็คือ ใช้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเราก็เอาไปฝากไว้ที่ iCare นะครับ เขาบอกว่าประมาณ 7 วันถึง 10 วันทำการนะครับ ซึ่งก็แอบตกใจนิดๆในช่วงแรกนะครับ แต่ว่า ก็อยากแนะนำเพื่อนๆ ถ้าจะไปซื้อก็คือให้เขาลองให้เลยนะครับ ลองให้ดูเลยนะ เราคิดว่าเฮ้ยเราน่าจะลองตั้งแต่แรก ตัวนี้มันเป็นฟีเจอร์ใหม่ มันอาจจะมีปัญหานิดๆหน่อยๆก็ลองปรับปรุงแก้ไข ตอนแรกเราอัปเดตมาแล้วนะครับ อัปเดตซอฟต์แวร์มาแล้วนะครับ WatchOS 1 10.1 นะครับ ก็ยังใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ซึ่งตัวเครื่องน่าจะมีปัญหานะครับ ในฟีเจอร์นี้นะ ซึ่งเราต้องการจะใช้ตัวนี้จริงๆบางทีเราออกกำลังกายเรา เปลี่ยนเพลงเราหยุดเพลง หรือว่าเรารับสายโทรออกอะไรเงี้ย พวกนี้นะต่างๆที่เราใช้ตัว Double Tap เนี่ยครับ ตัวจีบๆนี่เนาะ มันก็เป็นฟีเจอร์ไฮไลท์ของเขาเนาะ ก็เฮ้ยเราก็กลัวมันจะมีปัญหานะครับ ก็เลยซื้อมา 3 วัน ก็เลยเอากลับไปให้เขาเช็ค แต่น้องบอกว่าเช็คตาม อาการแล้วที่ตัวช่วยเขาเรียกว่าตัวช่วยเหลือของ Apple ที่ช่วยเราแล้วนะแต่ก็ยังทำไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องส่งให้ศูนย์เขาเช็ค เราก็ถามว่าถ้ามันซ่อมถ้ามันไม่ได้มันแก้ไขไม่ได้จะเป็นยังไงน้องบอกว่าเขาก็จะเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้นะครับ เราก็สบายใจได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากเสียเวลา ซึ่งอันเนี้ยเราค่อนข้างที่จะมั่นใจในบริการเขาแหละ แต่ว่า มันอาจจะ หมื่นเครื่องแสนเครื่องอาจจะเจอปัญหานะครับ อาจจะเจอปัญหาแค่เครื่องเดียวนะเราอาจจะเป็นผู้โชคดี แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราให้เขาลองได้ก็ให้เขาลองที่ร้านนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาไปนะ อย่างผมไป2เที่ยวแล้ว เดี๋ยวก็เที่ยวที่3ก็ต้องไปเอาอีกใช่ไหมครับก็เสียเวลาต้องขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถไปเอา ที่ตัวที่ร้านนะครับ ที่เดอะมอลล์ใกล้บ้านเนาะสำหรับตัวของเราที่เราเจอปัญหานี้นะครับ ส่วนอย่างอื่น ฟีเจอร์อื่นๆ รอให้ได้เครื่องกลับมานะครับ เดี๋ยวจะ มาใช้งานมาออกกำลังกาย พวกวัดอัตราการเต้นหัวใจอะไรออกซิเจนในเลือดอะไรนะครับ ที่เราใช้นะเปิดเพลงแล้วก็เกี่ยวกับฟังก์ชันออกกำลังกายต่างๆนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันใช้งานต่างๆ เราจะมาสรุปให้ฟังซึ่งก็มีจริง ๆ แล้วก็มีคนสรุปไปเยอะแล้วแหละว่ามันมีไฟฉายที่มันสว่างขึ้นหน้าจอสว่างขึ้นเนาะดำน้ำได้ลึกขึ้นมีสายแบบ หลาย ๆ แบบ แล้วก็ใช้งานอะไรอะไซเรนหรือว่าพวก อะไรที่มันเพิ่มมานะครับ มีเพิ่มมาหลายอย่างเนาะ ยูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่านก็ได้สรุปไปแล้ว แต่ว่าปัญหาที่เราเจอเนี่ย ผมยังไม่เห็นใครที่มาสรุปก็คือปัญหาไอ้ตัว Double Tap จีบๆนี่เนาะ ก็ตามที่ฝากไว้นะครับ ก็แค่มาแชร์ประสบการณ์ที่ซื้อนะครับ แต่ว่าก็เพื่อไม่ให้เราเสียเวลาให้เขาเช็คให้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังจะซื้อ Apple Watch ไม่ว่าจะเป็นรุ่น อะไรนะต่างๆซีรีส์9ใช่ไหมล่าสุดแล้วก็ ตัว อะไรอ่ะ Ultra 2 นี้ใช่ไหมครับซึ่งมันเป็นฟีเจอร์ใหม่เนาะ อาจจะ เผื่อจะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ให้เขาเช็คให้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย